สวัสดีครับ ตอนนี้คณะเดินทางของเราก็ได้เริ่มต้นเดินทางแล้ว ตอนนี้เราอยู่ด้านหลังของภูกระดึง เป็นเส้นเขตแดนระหว่าง จังหวัดเลยและจังหวัดเพชรบูรณ์ ก็ไปไหนยังไม่รู้นะครับ <laughs> แล้วแต่คนนำทาง ตอนนี้ก็ฝนตกปล่อยๆนะครับ เราก็เดินเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือไปด้านหลังของภูกระดึงนะครับ จากฝั่งบ้านพองหนีบ คือฝั่งเพชรบูรณ์นะครับ ลืมเอาสายชาร์จมาแจ่มมากเลยครับโอเค
นี่คือยังไม่ถึงใช่ไหมพี่
ตอนนี้นะครับเรามาได้ประมาณสักซึ่งครึ่ง
ครึ่งทางไหม
ครึ่งทางแล้วนะครับ
โอ้สุดยอดเลย
อ่า อันนี้จะมีที่ดัก <laughs> ข้างล่างจะเป็นทางน้ำไหลนะครับ ทางน้ำลาดเอ้ย
ก่อนจะถึงร้าน
อึ๊บอึ๊บ ตะลูดลงซะดีกว่านะแบบนี้ ชีวิตมันต้องมันอย่างนี้แหละ โอ้เนี่ยนี่แหละ
นั่นแหละพี่เอาใส่ไม้ลำนี้เอาใส่ไม้ดึงไม้มาเลย
ตรงนี้จะเป็นทางน้ำลาดนะครับ เราก็จะมาหาปลาตรงนี้ อ่า ปกติจะไม่มีใครมานะครับ เป็นบรรยากาศที่เหมาะกับการแคมปิ้ง อย่างมากนะครับ
ระวังระวังระวังเร็ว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 
โอ้
ไม่เห็นแต่ลื่นมากเลยนะ ระวังก็คือเลยลื่นมากเลยแบบนี้
จากหลักฐานแล้วว่าอ่า มีคนมาหลามอยู่เนี่ยอ่า
ผมนี่แหละครับ
อ่า
ผมนี่แหละหลามครับ
<laughs> อันนี้เรายังไม่ถึงจุดหมายนะครับอันนี้คือครึ่งทาง ตอนนี้นะครับเราก็เดินทางมา อีกระยะหนึ่งนะครับ ก็เห็นความสวยงามของธรรมชาติ
แต่ว่ามันแบบ
อันนี้ถ้าต้องเอิ่นว่าลานหินก้อนเนาะ
ครับตั้งเลยครับ
บริเวณแถวนี้นะครับเหมาะกับการแคมปิ้งโดยการผูกเป เพราะมีน้ำนะครับ พื้นที่ โล่งนิดนึงนะครับ แต่ว่าถ้าฝนตกหนักมีน้ำป่าก็ถือว่าอันตราย
คือน้ำเย็นมาก เหมือนอยู่ในช่องฟรีซ
ตอนนี้นะครับเรากำลังจะข้ามลำห้วยอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อไปยังจุดหมายของเรา น้ำนะครับ อ่าเย็นเจี๊ยบนะฮะ อ่า เดี๋ยวเจอกันฝั่งตรงข้าม ตอนนี้นะครับเราเดินมาเจอมะไฟป่า นะครับ เพราะในป่านี้นะครับมะไฟเยอะมาก เราเห็นไอ้ลิงกินเยอะมากนะครับเศษลิงเศษเปลือกลิงนะฮะ นะฮะ โอเคครับ ตอนนี้เราก็
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เลาะริมหน้าผานะครับ ริม น้ำ
โอ้สวยสวยสวยภาพนี้สวย หนึ่งสองสาม หนึ่งสอง
ถ้าใครพลาดก็ตกน้ำแค่นั้นเองนะ <laughs> จริงๆเปียกอยู่แล้วนะ ตกก็ไม่เป็นไร
มงเลยเลยนี่
ตรงนี้เหมือน มีชิงช้าธรรมชาติตรงนี้นะครับ อ่าก็ก็ตรงนี้จะเป็น
ไปครับพี่เออ
ที่หลบฝนนิดนึงแล้วก็จุดหมายปลายทางเราอยู่ข้างหน้า
ผมว่าผมฟังไม่ถูกครับ ความสุขมันอยู่ตรงนี้แหละพี่หนุ่มคือการได้เดิน เหยียบน้ำไปนี่แหละ
ตอนนี้เราก็จะใกล้ถึงจุดหมายแล้วนะครับ อันนี้คือ
ผมชวนแน่นอนผมจะเอาทีมงานเนี่ยไปเที่ยวทีมงานพวกเรา
อ่าผู้นำทีม
ครับผม
เนี่ยน้องๆเนี่ยในกลุ่มเนี่ย
ความสุขอยู่ที่การเดินป่านะครับ สวยสวยทำให้สวยมากเลย
อ้าวดีวะ
ตอนนี้เราก็ใกล้ถึง จุดหมายปลายทางนะครับ คือลาดใหญ่ ฝนตกมาตลอดเวลา นะครับ ข้ามลำห้วยมา หลายรอบ นะครับ อันนี้เราจะถึงแล้ว โอ้ ถึงแล้ว แมนเบอร์แมนเบอร์
ครับอย่าเดียวเดียวมัน แตะอยู่ที่มันมีที่อยู่เปียกฝนละหาดงานที่ครับก่อนไปที่ครับดีมากเลยครับ
อันนั้นคือภูกระดึงนะครับ ที่เรามองไปเห็น คืออ้อมมาด้านหลังจากตัวอำเภอ ครับ บรรยากาศก็ เขียวชอุ่มและชุ่มฉ่ำ
หัวภูที่เราพอเห็นกันไหมครับหัวภูสูงนั่นน่ะที่ลงไปมองเนี่ย
อันนี้คือผู้นำทางของเรา เดี๋ยวเราไปหาที่พักแรมนะครับ ตรงข้างหน้า ตอนตอนนี้เปียกหมดแล้ว